สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามมื้อเช้า อ่ามื้อนี้หลังจาก สู้ซนมาเป็นเวลาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยจนบ่เห็นกันอยู่ใน YouTube ดำนา <laughs> เมาหนักก็เลยแบบบ่ค่อยได้ถ่ายคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งเลยบ่เห็นกันหลายมื้อพี่น้องเอ้ยอย่าฟ้าวลืมกันเด้อมื้อนี้อั่นออกมาในเมืองเนาะมาลัดเอาอ้ายมาจากฝั่งไทยพู้นแหละเพิ่นมาดำนาช่อยพี่น้องเพิ่นเห็นดำนาบ่แล้วจักเทื่อก็เลยมาดำนาช่อย แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังเหลือนาไร่เดียวเป็นไร่สุดท้ายแล้วแหละกับตะกร้าเนาะไปเดี๋ยวเราไปลัดเอาเพิ่นเลยพี่น้องเดี๋ยวมันสิสวย มาฮอดนาแล้วพี่น้อง ก่อนสิลงดำนา <laughs> พวก
สวัสดีครับ
นี่อ้ายเพิ่นมาดำนาช่อยพี่น้อง มาแต่มาแต่พู้นแหละทางเมืองกรุงเทพพู้น <laughs> อันนี้เพิ่นเป็น เอฟ ซี เฮากับ เอฟ ซี เอื้อยพี่น้องบ่แม่นอันบ่แม่นแฟนเอื้อยดอก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เอาเป็น เอฟ ซี เฮายังเหลือไร่เดียวพี่น้องนานะแล้วก็เหลือตะกร้าอีกสามตา ก็คาดว่ามื้อนี้คันดำไวก็น่าสิแล้วพี่น้องคันดำบ่ไวก็ รอลุ้นเบิ่งมื้ออื่นอีก <laughs> จนบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งบักหลายๆมื้อนี่พี่น้องจน อ่ะจนสิว่าสิลืม YouTube แล้วแหละ <laughs> จั่งใดก็พี่น้องอย่าลืมเราเด้อกลับมาเบิ่งคือเก่าพี่น้องเพราะว่าใกล้สิดับนาแล้วแหละก็สิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินคือเก่า
สบายดีทุกคน
กินข้าวเช้าก่อนสิลงดำนา มาเด้ออ้ายกินข้าว
มาเด้อทุกคนกินข้าว
โอเคโอเค
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน ปิ้งไก่กินกับตำบักถั่วยามมื้อเช้า
กินแก้วกินข้าว
มา เราอนุญาตโชว์อาหารก่อน นี่ ตำบักถั่วกับ ปิ้งไก่กับปิ้งเป็ด อันนั้นสิเป็นปิ้งไก่ อันนี้สิเป็นปิ้งเป็ดโตเมื่อคืนนี้
คนเยอะเนาะ
อืม ขายดียามนี้
ใช่ ร้านอาหารตรง หน้า ตรงนั้นก็เยอะ
ป้ามื้อนี้แดดแรงอีหลีพี่น้อง ปะ หลังจากกินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องลงดำนากันบัดนี้ แดดแรงมื้อนี้นะ ขี้เมฆบ่มีซ้ำเดี๋ยวให้เบิ่ง <laughs> แดดล้วนๆเลยมื้อนี้ มื้อนี้ ใครแน่พี่น้อง มีคนมาดำนาช่อย <laughs> หลังจากดำนาแล้วก็สิพาพี่น้องออกไปหาถ่ายคลิปบรรยากาศทางนอกพี่น้องเลาะหาอยู่หากินตามฤดูกาลเพราะว่าช่วงนี้คันสิให้แต่พี่น้องเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาสิเบิ่งแต่ดำนาก็ย้านพี่น้องสิเบื่อพี่น้องบ่ว่าแต่พี่น้องหรอกเฮาก็เบื่อคือกัน <laughs> เบิ่งแต่อันเก่าๆจักหน่อยก็ลงดำนาอีกแล้วก็เลยฟ้าวดำให้มันแล้วพี่น้องเลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งบักหลายๆมื้ออันนี้นาเขาเจ้าพี่น้องใกล้ๆกันเขาเจ้าดำแล้วแล้วก็กำลังเริ่มเขียวเนาะหม้องเขียวแหน่หม้องเหลืองแหน่เนาะแต่ว่าปีนี้นะผู้ใดที่ว่าดำก่อนน่ะข้าวสิบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเพราะว่าหลังจากที่ว่าเขาเจ้าดำแล้วน่ะมันมันแดดมันฝนบ่ตกมันก็สิแล้งเป็นช่วง สองสามอาทิตย์นั่นแหละก็เลยเฮ็ดให้บ่อนที่ว่าเขาเจ้าดำก่อนนี่บ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าข้าวเฮานี่เขียวเบิดเลยพี่น้องบ่มีเหลืองตอนนี้อีแม่กับอีพ่อดำก่อน <laughs> ปกติแต่ละมื้อนะสิลงมาฮอดไร่นานี่หกโมงหรือเออประมาณหกโมงครึ่งอะไรพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เกือบเกือบฮอดแปดโมงแล้วที่ว่าเขามาฮอดก็อ้ายเพิ่นมาเนาะไปไปลาดเอาอ้ายแล้วแน่แล้วก็กินข้าวเช้าก่อนจังลงปกติน่ะแม่นดำแล้วให้น้อยนึงหรือว่าแถวใดแถวหนึ่งก่อนจังขึ้นมากินข้าวแต่มื้อนี้กินข้าวรวดเดียวเลย <laughs> อันนี้นาใกล้กันเราก็กำลังเร่งกำลังเร่งดำเราดำไว้เด้นี่พี่น้องข้าวนาเฮานะเขียวอยู่แต่ก็บ่ถึงขั้นว่างามมาเรียนรอพี่น้องแต่ว่าปีนี้นะสิดำถี่กว่าทุกปีแล้วก็มันเขียวสม่ำเสมอถึงว่ามันสิบ่งามหลายเนาะแต่ว่ามันก็สม่ำเสมอนะพี่น้องเฮาแนมไปนะบ่มีจุดที่ว่าเหลืองมันสิเขียวไปเบิดเลย
สวัสดีครับไป
ไปไปย่างก่อน
ย่างก่อนเลยบอก
อ่าให้เกียรติเจ้ามื้อนี้ให้เจ้าไปก่อนอันนี้อย่าพาลงผิดธงมันสิบ่แล้วจักเทื่อป๊าโธ่ถือตุกน้ำ <laughs> เตรียมไว้เจ้าของนาน่ะบ่ได้ถือ <laughs> ให้แขกถือตุกน้ำ
ตกน้ำมามามาดำนาน้ำกัน อากาศดีที่นี่ สดชื่นครับ
สิบ่เมื่อยบ่บ่ได้ดำดน
อ่า
ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งก่อนเมื่อยบ่เมื่อยก็
ต้องลองดูต้องลองดู
ต้องลองเบิ่งก่อน
เพราะว่า
บ่ได้ดำนาจักปีเลย
เอ่อไม่เคยทำมายี่สิบสามปีแล้ว
อ๋อสามปีแล้ว
ใช่พอไปทำงานยี่สิบสามปีก็ไม่ได้ไปทำนาเลย <laughs> คือทำนา
อ๋อ เจ้าว่าดำไวกว่าเราบ่จัก
ทำนาตลอด
บ่ได้ดำเจ้าสามปีจักว่าดำไวกว่าเฮาอยู่บ่จัก
ไม่ได้ทำยี่สิบสามปีละ แต่สมัยก่อนก็ทำนาคือกันเป็น
อืม
เคยเป็นพนักงานบริษัทปุ๋ยแห่งชาติ
ตะกี้น่ะเฮ็ดนาบัดนี้น่ะไปเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดเฮ็ดงานปุ๋ย
แล้วก็ มันเป็นเซลล์ภาคเหนือตอนบนน่ะสี่สิบเจ็ดจังหวัด
อืม ไป
แล้วก็
ไปทางนี้
ทางนี้เหรอ
<laughs> แม่ดำก่อน
เซลล์ก็วิ่งไปตามจังหวัดไปดูแล้วก็มาทำ
อืม
บริษัทไบเยอร์บริษัทนาสาทร
อืม ปงไว้ในห่มนี่ก็ได้ของ
ไว้
ของใส่หรือว่าไว้พังพุ่นก็ได้
ไว้
โอเค ห้อยไว้รถไถก็ได้ <laughs> อีแม่กับอีพ่อเปลี่ยนกันขึ้นกินข้าวเช้าพี่น้อง
แม่สวัสดีครับ
บ่แล้วจักเทื่อ จนเรามาดำนำ <laughs> นี่แหละพี่น้องไร่สุดท้ายได้นี่นะไร่สุดท้ายของปีนี้
รับรองวันนี้รับรองวันนี้เสร็จแน่นอน
โอ้โหเดี๋ยวสิไปแล้วดำผู้เดียวพี่น้อง ดำผู้เดียวแล้วบ่อ้ายไร่นี่
แล้ว
จักมื้อ
เนี่ย อันเนี้ยไม่ถึงครึ่งวัน
โอ้บ่ฮอดครึ่งมื้อแล้วว่าไร่นี่นะ เดี๋ยวสิไปให้เราดำเบิ่งพี่น้อง <laughs> ว่าหยอกซื่อๆเด้อ
แปลงแค่นี้ไม่ถึงครึ่งวันหรอก
บ่ฮอดบ่ฮอดอันหกชั่วโมงซ้ำ
ใช่
ไปพี่น้องแต่น้อยสิบ่แล้วแล้ววะ มาแต่โคหลายสิบ่แล้วแล้ววะ
ไม่บอกแล้วจะปล่อยให้ดำคนเดียว
เดี๋ยวเฮาสิยืนอันยืนถ่ายคลิปอยู่นี่ให้เจ้าดำผู้เดียว เครื่องมือก็แล้ว
<laughs> มือกันแล้วแล้ว
<laughs> มาเด้อพี่น้องดำนาน้ำกัน มาเด้อพี่น้องดำนาแข่งน้ำกันบ่ <laughs> ว่าว่าดำนาจะหน่อยสิบ่มีผู้มาว่าว่าดำนาแข่งจังมีผู้มา
เกือบมาบ่ทัน
เกือบมาบ่ทันเราว่าเกือบมาบ่ทันพี่น้องเพราะว่าเหลือไร่เดียวเนาะ ไร่สุดท้ายแล้วพี่น้องไร่นี่นะ แล้วก็เหลือตะไคร้อีกสามตา
ช่วง ตอนดำมา มา มาแป๊บเดียวแต่ตอนเกี่ยวต้องมาอยู่นานๆ <laughs> ใช่ไหม
ยามเกี่ยวมันสบายอ่ะมันนั่นมันบ่ขี้ตมแล้วก็เราบ่ได้ลกกะ มีแต่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไปแล้วก็มัดมัดมัดเลย มันแห้ง อันนี้บ่จักมดกัดจักอิหยัง
กินไอ ตอนเกี่ยวมันดีอย่างมันได้กินไออยู่ไหนเด้อ
โอเค
สองหนุ่มดำนา
ดำซิงกันบ่
บ่บ่ <laughs> ยังไม่ ยังไม่อยู่ ต้อง จะให้ดีมันต้อง
เดี๋ยวพี่น้องดำเซ็งกันคันเราแพ้บ่ให้เรากินข้าวเพล
เอออย่างนั้นได้ได้ได้
บ่หยอกซื่อๆเด้อ
ขอกาแฟ <laughs> ขอกาแฟ
บ่กินบ่ให้กินจักอย่างเดี๋ยว จะหน่อยสิว่าโอ้บ่กล้าไปละบ้านบ่พอใจดำเกินสิวะ
การทำนาเป็นเป็นสิ่งที่ดีเนี่ย
เฮ็ดนานี่มันมีความสุขเด้พี่น้องถ้าเราเฮ็ดแล้วมันแบบในช่วงเวลาสั้นๆเนาะอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแหละนะแต่ถามว่าดำโดนไปลีลอกะมันสิเฮ็ดให้เราปวดหลังปวดแอวแล้วก็เจ็บปวดมือพร้อมนี่เพราะว่ามันหน้าแข็งเด้เห็นแข็งๆจังซี่นั่นบ่ได้เข้างามเด้พี่น้องบ่อนใดที่ว่ามันล่มๆหรือว่าเป็นอันหน้าตมนะเขาสิงามกว่าเพราะว่าต้นเขามันก็บ่ค่อยมักดินทรายปานใดแม่นว่า
ใช่
ดินทรายมันเป็นหยังคือบ่งาม
แต่มันก็แต่ละพันธุ์นะเพราะว่าข้าวแต่ละสายพันธุ์เขา
อืมมักที่ดินบ่คือกัน
เขาข้าวแต่ละสายพันธุ์เขาเขาใช้ดินต่างกันนิดหน่อย
อ๋อ
ข้าวบางอย่างก็ชอบดินเหนียวข้าวบางอย่างก็ชอบดินร่วนข้าวบางอย่างก็ไม่ชอบน้ำ
โอ้แม่นแหละบางบางเทื่อน่ะเราใส่ข้าวเจ้าเด้อยู่ในดินทรายน่ะงามเด้เอาข้าวเจ้ามาใส่
ครับ
อันนี้บ่แม่นข้าวเจ้าไห้สุดท้ายน่ะสงสัยมันแบบ <laughs> มันเฮ็ดใส่เราอีหลีเนาะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งสังเกตเบิ่งคนดำ
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> แข็งขนาด
มาเร็วมาดำนาซอย มันแข็งดีหายจุดถ่ายเนี่ยแบบเห็ดจนแบบ
เดียว
เอิ้น เอฟ ซี มาผัดมันแล้วแล้วเฮ็ดจั่งใดซะ
จังหวะอยู่หน่อยใจอยู่
ไถไถไถแถวป่า
ไทยถ้าป่าแบบ
ยังหลายอยู่ในไร่นานำป่านะ
เออยังหลายอยู่ เพิ่นบอกว่าแล้วเพิ่นยันหน้าแข็ง
มัน
มันแหน่นจนตักบ่ได้
มันแข็งอยู่ในน้ำนี่พี่น้องไร่นี่แข็งที่สุดเลย <laughs> สาเหตุที่มันแข็งก็คือแบบไถแต่เช้าๆแล้วมันเป็นไร่กว้างนะเราดำบ่ทันมันนะถ้าสมมุติว่าเราไถปุ๊บขาดปุ๊บแล้วดำโลดนะโอเคพี่น้อง
หักมือนี่นะฝนบ่ตกทุกวันก็บ่ตก
อืม มื้อนี้สภาพอากาศดีพี่น้องครึ้ม
คือเก่านะฝนตกคุมื้อเนาะ
แต่มื้อนี้เมื่อคืนนี้ฝนบ่ตก
อ้าว
เอ้พี่น้องเหลือแต่กาสามตาบัดนี้
งั้นพาไปหาหมอไปนะ
มาฮอดจุดนี้แหละเริ่มยิ้มได้แล้วพี่น้อง <laughs> นาสิแล้วแหละเหลือแต่ตะกร้าเพียงแต่สามตาสามตาสุดท้ายนี่เขาเอื้อยกับแม่นางกิ่งกำลังเอาขาดมาเสียแต่ว่าอีแม่เราอัน <laughs> อีแม่เราบ่ได้เอางัวเขาเมื่อเช้านี้หากเอาเขาอีพ่อหากระจูงเขาเอางัวมาอันกินกะที่ว่าเรือพี่น้องมันจังเฮ็ดให้เฮาไถนาง่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คืองัวนะมันได้กินกะพร้อมได้กินกะแล้วก็ได้กินหญ้างัวได้อิ่มคนดำนาสิแล้วคนก็สลองงัวก็สลองงัวมันก็สิดีใจจากที่ว่าเฮาอันบ่ให้มันกินเนาะบัดทีนี้เฮาเอามันเข้ามาครั้งแรกทั้งหญ้าทั้งกะพี่น้องเอ้ยหลายมันจะเด็ดโตบ่ถึก รอถ่าให้งัวกินจัก ข้าวก่อน แล้วก็สิไถดำพี่น้อง ก้านะมันบ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ยมันก็คือว่าแหละมันนาใกล้สิแล้วแล้วก็ได้แต่โตที่ว่าเราบ่ทันได้เอา <laughs> ก้าสั้น ตัวใดงามก็เลือกลกเบิดแล้ว เหลืออีกสามไร่เดี๋ยวมาถามเบิ่งอันผู้เขาสิดำก่อนว่าสิแล้วบ่มื้อนี้
บ่แล้ว
มื้อนี้บ่แล้วบ่ ปะขึ้นซะบ่ดำก็อย่าเพราะว่ามื้ออื่นมันก็สิแล้ว <laughs> สิดำเฮ็ดหยัง ฮะ เออดำคันว่าแล้ว คันว่าบ่แล้วบ่ดำเด้อมันบ่มีความหมายดำไปมันบ่แล้ว
แสดงว่าน้องว่าแล้วนะต้องมีกำลังใจ
อืม หลังจากขึ้นแต่ดำนาพี่น้องอาหารเที่ยงมื้อนี้เสี่ยวปีไป
เอ้ยเขามีขาด
แกงใส่ไก่พี่น้อง หาจัดการลงมือเลยแม่ครัว ต้อนรับ เอฟ ซี ฝั่งไทยด้วยปี <laughs> อาหารกะช่วงดำนานี่ส่วนหลายก็สิมีแต่ไก่เด้อพี่น้อง ดำนาแล้วแล้วก็พากันฮ้องกุ๊ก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  โอ้ไก่ ไก่ก็ออกมาแต่ตู้เย็น
แข็งแข็ง ไก่แข็ง
สำบายพี่น้องเอ้ยยัดเข้าตู้เย็นแล้วมันลกคนให้เองตู้เย็นเอื้อย <laughs> ยัดเข้าตู้เย็นแล้วมันลกคนให้เอง อีแม่กับอีพ่อนั่งอยู่เมื่อยเบิดซุคนพี่น้องมื้อนี้นะแต่ว่าเมื่อยเมื่อยแบบเต็มไปด้วยรอยยิ้ม มีอยู่บ่เมื่อยแล้วเต็มไปด้วยรอยยิ้ม <laughs> ใกล้ใกล้ความสำเร็จแล้ว ใกล้ๆแล้วพี่น้อง
ไปเอาผ้ากันนะ
แค่แม่นเฮือค่ะเขาสิฮอดพังแล้วคันพายุบ่พัดก่อนอันนี้เบิ่งคือพายุสิพัดแล้วกล้าบ่พอนะ <laughs> มันกระเทินกล้าเบิดก่อน เอง เห็นอะไรบัดนี้ไปเลาะคอกาบ่ <laughs> กำลังสิแล้วกาเบิดก่อนพี่น้อง
เอางัวกินน่ะติ
เอางัวกินเพิ่นเบิดก่อนบ่
แต่แล้วสิบ่พอบ่
ฮะ
ลองเบิ่งสิบ่พอบ่
บ่พอดอก ดำให้เทิงได้แต่เครื่องให้เบิ่ง
ลวกเขาหมด
<laughs> มื้อนี้ถือว่าอากาศดีพี่น้องมันบ่แดดปานใดแล้วก็
ว่าบ่แดดหลายมันฮ้อน
มันบ่ <laughs> มันบ่เอาบ่มันบ่เอาคือแต่ละมื้อเด้แต่ละมื้อน่ะเอาแฮงขนาด ผู้ใดก็ขึ้นเบิดแล้ว เดี๋ยวสิถามอ้ายแล้วเบิ่ง เป็นได้มาดำนา <laughs> เมื่อยบ่
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เราดำไวเลยพี่น้องดำไวแบบซูซีกับซุมเฮาถือว่าดำมันทุกมื้อเลย
สุดยอด คือ มัน ถ้าเราเคยฝึกเคยเรียนมามันก็
<laughs> เจ็บหักเจ็บโปมือแม่นบ่
ยังทำได้ เจ็บหัวไม่มืออย่างเดียว
<laughs> มันเป็นนาแข็งเลยพี่น้องถ้าว่าหน้าล่มก็สิโอเคอยู่เนาะแต่ว่าคนส่วนหลายก็บ่ค่อยได้
ใช่ ถ้ามันไม่แข็งนะมันก็
เคยดำนาแข็งดอก
ไม่เป็นไร
เราคือกันน่าสิบ่เคยดำจักเทื่อนาแข็งแม่นบ่
ไม่เคยเลย
บ่เคยเนาะได้มาพ้อนาแข็งก็แบบเซอร์ไพรส์เลย
อากาศดีบรรยากาศดีมาก
<laughs> โปมือก็เจ็บเลย <laughs> ดีแต่ว่ามื้อนี้อากาศดีซื่อๆพี่น้องคันมันร้อนมันอ้าวนี่แฮงสิตื่ม
อากาศดี
มาแต่นั่งเว้ากันพี่น้อง งัวน้อยลากกินข้าวตั้งหลัง
คนหิวข้าวงัวกินก่อน
<laughs> งัวมันก็หิวข้าวคือกัน ที่เก่าเวลาเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือเมนูเก่า
แซ่บพี่น้องเอ้ย เมนูใดก็บ่แม่นเมนูเก่าพี่น้องเพราะว่ามันใหม่ตลอด <laughs> ความแซ่บกับรสชาติใหม่ อยู่ไร่อยู่นานี่กินข้าวแซ่บ หนึ่งเถามื้อละสองสามติ๊บก็เบิดพี่น้อง นั่งกินจนหลับ มันหิวข้าวมันเมื่อย เก็ดกินหยังก็แซ่บขนาดต้มไก่คันน้อยจ้ำน้ำก็อิ่ม
แซ่บบ่แซ่บขนาดร้านนอนหลับถือกินต้มไก่ก็ยังตื่นมาให้
ตื่นมาหายเป็นต้มไก่ โอ้ผิดพลาดอย่างเดียวเนาะลืมใส่ถั่วแกงเอาละใส่ปิ้ง
อืม
เอ้ยใส่ใส่แบบนี้
นอนสาวนะตามบักหุ่ง ต้มไก่ใส่จองพี่น้อง <laughs>
ใส่มาเล่น อีตู
ผักอีตู่เนาะ กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวเพล
เจ๊ดิน
มาเด้อทุกคนกินข้าว
อาหารเที่ยง บ่เห็นซ้ำแกงไก่พี่น้อง
เมนูอีพอ บ่มัก
อีพอบ่มักปานใดบ่แกงไก่
พี่กินยัง
กินไก่ด้วยเหรอ ไม่รู้
อืม
อ้าว
ไก่
มากินข้าว
อ๋อกิน พี่น้องกินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยง แกงไก่ตำบักหุ่ง
ปากกาอะไรไงหลังตุ่มพลัง
พี่มึงกินเบิดบ่หำอ่ะ มาเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อ
ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงกว่าๆพี่น้อง เอื้อยกับสาวแปบอกว่าเมาเมาแต่อ้าย เอฟ ซี ผู้เรามาซอยแล้วว่ะถามข่อยแล้วบ่แล้วว่ะ <laughs> เมาเมาแล้วว่ะส่วน <laughs> สองไอ้น้องแล้วว่าเมาเมาส่วนผู้มาดำนำน่ะว่าเมาเมา บ่แม่นเมาหยังไดพี่น้องเมาแดดกับเมาหน้าแข็ง
ก็นี่บ่ได้แข็ง
ตัวนี้นะอ่อนพี่น้องแต่ว่าตัวเทิงน่ะมันแข็ง เอ้า คนสิเหลียวพี่น้องกำลังใจมาเต็มเอ้าเร่งเร่งบึดจำบึด <laughs> แต่ว่าผู้ว่าวเนี่ยบ่ได้ถ่าย <laughs> เอ้ยบ่ได้ดำไม่ได้ถ่าย โอ้บึดจำบึดบึดจำบึดเอื้อยไว้กว่าหมู่พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งผู้ผู้
ดึงท้องมือถือปกติน้ำไว้
อ๋อ ถ้าแม่นดำเซ็งกันเอาเงินเนี่ยว่ะสเปนเนี่ยเบิดโตแล้วปานนี้ <laughs> ไก่สิค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเรือกะบ่แม่นเรือหลายดอกนี่เรือนี่เรือส่ำนี้แหละหรือว่าป้าให้พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมาดำซอยบ่หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทางใดก็แล้วแต่พี่น้อง
โอ้ยมันมามันสิไทยให้เป็นทุ่ง
สิไทยเป็นธงบ่หน้าผู้ใดหน้าไอ้แอนใกล้ๆนี้
น้ากระดำ <laughs> น้า
<laughs> บ่ต้องย้านเนาะพี่น้องผู้ใดมาเนาะว่าหน้าเบิดนะจังได๋สิคอมเมนต์ว่าโอ้ยบ่ไปดอกบ่เกาะแล้วเบิดเลยบ่มีทางพี่น้องเอ้ยหน้าแถวนี้บ่ได้อึดคนแล้วพี่น้องเอ้ยเว้าแนวใดก็ได้ <laughs> แล้วหม้องใดวะให้นี่บ่มีกาดำยังบ่มีกาดำก็มีพี่น้องนี่ให้ใกล้ๆนี่เอ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดไว้ส่ำนี้เด้อสิขอโตดำนาก่อนจักหน่อยเอื้อยกับสแปรสิโยนขี้ตมใส่โยนใส่ก็คันมันถึกคันมันถึกคนก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องย้านมันถึกโทรศัพท์จักหน่อยพี่น้องสิบ่ได้เบิ่งคลิปฮะ
จะนะเขาดำเบิด
โอ้บ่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 ได้เสียดายดอกดำเบิดรถนั่น
ปีหน้าจังดำมาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอฟ ซี เนี่ยบอกต้นข่าวบ๊ายบายเนี่ยต้นข่าวอ๋อยังสิมาเกี่ยวอยู่ลืม
ปีหน้าจังได้ดำใหม่
ส่วนส่วนน้องสาวบ่ปากครับพี่น้องดำบ่ทันเอื้อย <laughs> จังนั้นก็มี เอฟ ซี มาบอกว่าโทโทน้องแปรสู้ๆนะน้องแปร เอฟ ซี ก็มาบอก
ขอบใจอะนะไอเอฟ
ขอบใจเด้อไอ้ที่มาดำซอยขอบใจหลายๆ
บ่แรงน้ำใจเลย
อืม
ที่ให้ได้ดำนา
เอื้อยก็คำคมดีดีถึงปีนี้หน้าสิแล้งแต่ก็คนเฮาบ่แล้งน้ำใจผู้จุดที่เรายืนน่ะเซิงกับตะเวนคักแท้ๆบรรยากาศก็งามงาม
ตัดแสงตัดป่ะ
<laughs> อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปอีหลีพี่น้องอำลาพาจากพี่น้องไปด้วยให้หน้าให้นี่พี่น้องพ้อกันปีหน้าเด้อสำหรับการดำนาแต่ว่าคลิปเฮาเนี่ยยังจีทยอยลงเรื่อยๆอยู่หลังจากดำนาแล้ว <laughs> หน้าจนแดงเบิดมื้อนี้นะถือว่าเมาพอสมควรมื้อนี้ก็บ่แม่น
ครึ่ง
คันเมานะอยู่นะกินไข่ดอกพี่น้องอันนี้เมาให้เมานะ <laughs> จนหน้าดำหน้าแลเบิดไปแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย